มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาต่อคลิปที่ เอ้ย คลิปที่สามแหละ แต่ว่าเป็นการแท้งเนาะ ครั้งที่สามกับครั้งที่สี่ เดี๋ยวจะเล่าครั้งที่สามกับครั้งที่สี่ในคลิปนี้แหละให้จบเลย ทีนี้ก็ผ่านไปอีกกับการแท้งครั้งที่สอง คราวนี้ก็เริ่มแบบรู้สึกมีความสะเทือนใจแล้วนะ มันเริ่มเกิดความไม่มั่นใจกับตัวเองว่า อ้าว เราท้องต่อไปนี่จะจะแท้งอย่างนี้อีกหรือเปล่า แต่ก่อน ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปถึงใน ในแท้งครั้งที่สามที่สี่ มีเรื่องเล่า เรื่องเล่านี่ไปดูหมอมา คือแม่ก้อยเนี่ยนะ ก็ แม่ก้อยกับแฟนเนี่ย ก็เริ่มแบบว่าจิตตกละ พอจิตตกเสร็จ เริ่มหาที่พึ่ง หาที่พึ่งนี่ก็คือหาหมอดู หาหมอดูเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์หมอท่านหนึ่งที่ครอบครัวของแม่ก้อย เอ้ย ไม่ใช่ครอบครัวดิเนาะ เอา เอาไปว่าแค่แม่ก้อยกับแฟนแล้วกันนะ ก็ไปดู อ่า เช็คดวงกับอาจารย์ท่านเนี้ยมาสักระยะหนึ่งในหลายๆครั้งแล้ว ก็ไปหาอาจารย์หมอ อาจารย์ อาจารย์หมอนี่คือเป็นอาจารย์หมอดูเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์โรงพยาบาลนะ เป็นอาจารย์หมอดู เป็นเหมือนแบบว่าประทับร่างอะ เหมือนเป็นร่างทรงร่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็เป็นคนธรรมดานะ อ่า ทีนี้ พอไปถึงเนี่ย ก็เล่าเหตุผลให้ฟังว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อาจารย์ก็เอาละ ท่านก็ประทับร่างทรงมา แล้วท่านก็บอกบอกว่า เนี่ย จริงๆแล้วการที่แม่ก้อยแท้งเนี่ย เป็นเรื่องของสามีที่เมื่อชาติที่แล้วเนี่ย เขาไปทำ ไป ไปทำใครสักคนหนึ่งเนี่ย ให้ ให้เขาอะเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยอะ ความเจ็บช้ำน้ำใจของเขาเนี่ย มันก็แค้นมาในหลายภพหลายชาติ ซึ่งเขาก็สะเทือนใจแล้วก็เจ็บช้ำมามาก จนกระทั่งในชาติเนี้ย เขาก็มาเจอกับสามีแล้วก็เจอกับแม่ก้อย แล้วเขาก็จะมาเอาคืน ด้วยการที่เราจะต้องเสียในสิ่งที่เรารักหรือว่าเราอยากที่จะได้มากๆไป นั่นก็คือในเรื่องของลูก คือมันไม่ได้สมหวังกันง่ายๆอ่ะ อ่า แม่ก้อยกับสามีก็บอกว่า เอ้ย แต่เนี่ยเราแท้งกันมาแล้วนะ สองครั้งติดๆกัน อาจารย์ท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่สอง แต่เขาจะเอาสี่ คือฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยโคตรจิตตกเลยอ่ะ นี่จะมาหาที่พึ่งนี่แบบว่าเจอหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ แบบว่านอกจากไม่สองแล้วจะสี่อีกอ่ะ เอ้ย เหลืออีกสองครั้งใช่ไหมนี่อายุก็เยอะแล้วอ่ะ กว่าจะครบสองครั้งนี่ไม่แก่กันพอดีเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็แบบว่า เฮ้ย เขาจะเอาสองครั้งอีกสองครั้งเลยเหรอ เขา คือเราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างไหม เพื่อที่จะผ่อนหนักเป็นเบา คือขอไม่แท้งสี่ครั้งอ่ะ ต่อรองกันยังไงอ่ะ ก็คือก็ไม่ได้ ก็คือก็ไม่ยอม คือเข้าใจว่าน่าจะแค้นมากอ่ะ จนกระทั่งอาจารย์ท่านก็พูดเหมือนประมาณว่า ให้อาจารย์เนี่ยช่วยอะไรไหม ความว่าช่วยคืออาจจะต่อรองกับ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ต่อรองจากกับท่านยมพบาล หรือว่าจะให้ทำอะไรที่จะไปกักขังเขาไม่ให้เขาสามารถที่จะ มีผลกระทบกับชีวิตของแม่ก้อยได้ที่จะทำให้แท้งหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย คืออาจารย์ท่านก็จะช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งตัวแม่ก้อยเองกับแฟนก็เลย คุยกันในวันนั้นนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าไม่ทำ แม่ก้อยก็บอกกับแฟนก็ว่าเราลองมาคิดดูดิตอนเนี้ยทั้งพี่ทั้งก้อยอ่ะเสียใจไหม เราเสียใจกันมากเลยโหแบบโคตรเสียใจเลยอ่ะ มันเป็นทุกข์ในชีวิตมากเลยอ่ะกับความอยากมีลูก พอท้องแล้วก็แท้งติดต่อกันสองครั้งเนี่ยโคตรเสียใจเลยพี่ แต่ก้อยเชื่อว่า ใครก็ตามแต่ที่มีผลกระทบกับเราในลักษณะเนี้ย ก้อยเชื่อว่าเขาคนนั้นน่ะ คงจะมีความทุกข์อ่ะไม่น้อยไปกว่าเรา ในครั้งก่อนที่พี่ได้ทำอะไรกับเขาไปไว้อ่ะ คือซึ่งเราก็ไม่รู้เราก็จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ก็เชื่อว่ามันคงทำร้ายจิตใจเขาเอาไว้อ่ะมาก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 เลยอ่ะ แล้วมันก็ ส่งผลมาถึงเราทำให้วันในวันนี้เราเสียใจขนาดนี้แปลว่าเขาต้องเสียใจไม่ได้น้อยไปกว่าเราหรอก ฉะนั้นน่ะเราขอยึดหลักของหลวงพ่อจรัญละกันเนาะก็คือ สวดมนต์ปฏิบัตินั่งกรรมฐานแล้วก็อุทิศบุญขออโหสิกรรมหลวงพ่อจรัญน่ะเคยท่านเคยบอกว่ากรรมมันมีดอกเบี้ยนะ เวลาเขามาทวงคืนน่ะมันมีดอกเบี้ยมาด้วยซึ่งนี่ก็คืออาจจะเป็นดอกเบี้ยที่แม่ก้อยกับสามีจะต้องชดใช้เขาเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำอะไรแล้วแม่ก้อยก็ห่างหายจากการแบบดูหมอกับอาจารย์ท่านนี้ไปสักระยะหนึ่งมากๆเลยเพราะว่าเราอะทำใจไม่ได้กลัวที่จะโดนทัก ทีนี้ นับจากวันนั้นมาทั้งแม่ก้อยแล้วก็สามีก็พยายามที่จะปฏิบัติธรรม สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิขออโหสิกรรมแผ่เมตตาประมาณอย่างเงี้ยทำมาโดยตลอด แล้วแม่ก้อยก็ท้องครั้งที่สาม ในการท้องครั้งที่สองครั้งที่สามของแม่ก้อยเนี่ยคราวเนี้ยเป็นการท้องแบบหวั่นๆอะ หวั่นจริงๆนะก็คือแบบ เออ เราไปดูหมอมาหมอก็ ทักทายเรามาในลักษณะนี้ตัวเราเองเราก็ไม่มั่นใจว่าแบบว่า มันจะท้องได้สำเร็จเสร็จสิ้นจริงๆหรือเปล่าแล้วอย่างสิ่งที่อ่า หมอดูท่านนั้นได้ทักทายมามันก็ไม่ได้ว่าจะจะพิสูจได้อะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่า เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด แล้วมันก็เป็นจริงค่ะ ท้องครั้งที่สามแม่ก้อยมีเลือดออกมาอีกแล้วนั่งกรรมฐานแล้วก็อุทิศบุญขออโหสิกรรมไปลักษณะอย่างนี้หลวงพ่อจรัญอะเคยท่านเคยบอกว่ากรรมมันมีดอกเบี้ยนะ เวลาเขามาทวงคืนอ่ะมันมีดอกเบี้ยมาด้วยซึ่งนี่ก็คืออาจจะเป็นดอกเบี้ยที่แม่ก้อยกับสามีจะต้องชดใช้เขาเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำอะไรแล้วแม่ก้อยก็ห่างหายจากการแบบดูหมอกับอาจารย์ท่านนี้ไปสักระยะหนึ่งมากๆเลยเพราะว่าเราอะทำใจไม่ได้กลัวที่จะโดนทัก ทีนี้ นับจากวันนั้นมาทั้งแม่ก้อยแล้วก็สามีก็พยายามที่จะปฏิบัติธรรม สวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิ แผ่เมตตาขอขออโหสิกรรมก่อนต้องขออโหสิกรรมแผ่เมตตาประมาณอย่างเงี้ยทำมาโดยตลอด แล้วแม่ก้อยก็ท้องครั้งที่สาม ในการท้องครั้งที่สองครั้งที่สามของแม่ก้อยเนี่ยคราวเนี้ยเป็นการท้องแบบหวั่นๆอะ หวั่นจริงๆนะก็คือแบบ เออ เราไปดูหมอมาหมอก็ ทักทายเรามาในลักษณะนี้ตัวเราเองเราก็ไม่มั่นใจว่าแบบว่า มันจะท้องได้สำเร็จเสร็จสิ้นจริงๆหรือเปล่าแล้วอย่างสิ่งที่อ่า หมอดูท่านนั้นได้ทักทายมามันก็ไม่ได้ว่าจะจะพิสูจได้อะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่า เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด แล้วมันก็เป็นจริงค่ะ ท้องครั้งที่สามแม่ก้อยมีเลือดออกมาอีกแล้ว แต่คราวนี้แม่ก้อยมีสติกว่าในหลายๆครั้งคือมันเหมือนกับยอมรับได้อยู่แล้วมั้งหรือว่ามันเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วมั้งว่า เออเดี๋ยวก็จะจะแท้งอีกอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยแม่ก้อยก็ อ่ะมีเลือดออกพอมีเลือดออกเสร็จแม่ก้อยก็ ไปบอกอาจารย์แหละไปหาหมอเหมือนเดิมเลยอาจารย์อะจำได้เลยมาแล้วคนเนี้ยจำได้เลยเคสเดิมเหมือนเดิมทีนี้อาจารย์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือท่านก็บอกว่าให้รอดูว่าร่างกายอ่ะมันจะขับออกมาเองได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องขูดมดลูกอีกซึ่งใจแม่ก้อยแบบไม่ไหวแล้วว่าจะขูดมดลูกอะไรนักหนาเนี่ยพังไปหมดแล้วว่ามดลูกอ่ะสองรอบแล้วว่า แม่ก้อยก็ กลับมาเหมือนเดิมค่ะสไตล์เดิมของแม่ก้อยก็คือสายมู จริงๆแล้วก็ไม่เชิงว่าสายมูนะแต่แม่ก้อยเชื่อในพุทธศาสนาก็ไปไหว้พระที่หิ้งพระบ้านตัวเองนี่แหละแล้วก็อธิษฐานกับท่านว่าก็เล่าให้ท่านฟังเลยว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตอนนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะแล้วก็แม่ก้อยอ่ะไม่อยากที่จะขูดมดลูกแล้วก็ไม่อยากที่จะปวดท้องคือขอให้ท่านแบบว่าเมตตาช่วยแม่ก้อยด้วยก็คือขออย่าปวดท้องแล้วก็อย่าขูดมดลูก แล้วแม่ก้อยก็ดำเนินชีวิตต่อไปเชื่อไหมแม่ก้อยก็ไปทำงานตามปกติแต่ตัวแม่ก้อยรู้เลยเนี่ยว่าร่างกายเราอ่ะกำลังแท้งอยู่เพราะว่าหลังจากนั้นมาเลือดก็ออกไหลทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มเลือดไหลทุกวันต้องใส่ผ้าอนามัยทุกวันและที่สำคัญแบบว่าเหม็นคาวมากคือในห้องน้ำของแม่ก้อยเนี่ยคือ เปลี่ยนผ้าอนามัยหรือว่าอาบน้ำเนี่ยคือกลิ่นกลิ่นคาวเลือดแบบแรงมากเลยอะเพราะว่ามันเป็นเลือดสดในหนึ่งเดือนเนี้ย มันก็ค่อยๆไหลออกมาโดยแต่แม่ก้อยไม่ปวดท้องอะไรเลยนะไม่เป็นอะไรเลยแม่ก้อยก็ใช้ชีวิตปกติทำงานทำนู่นทำนี่เป็นปกติก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยอมรับสภาพว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ในวันหนึ่งขณะที่แม่ก้อยอาบน้ำอยู่อันนี้คือท้องเอ่อการแท้งครั้งที่สาม แม่ก้อยก็อาบน้ำเสร็จก็ก้มมองที่พื้นห้องน้ำแม่ก้อยอ่ะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าถ้าให้นึกถึงอ่ะเคยเคยเห็นเหมือนแบบสมมติถุงพลาสติกอ่ะ ที่ที่มันเปียกน้ำอ่ะเพราะว่าแม่ก้อยอาบน้ำใช่ไหมพื้นก็ต้องเปียก ถุงพลาสติกที่มันเปียกน้ำแล้วมันแปะๆอยู่ที่พื้นอ่ะแม่ก้อยเห็นอะไรที่มันเป็นคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ มีความกว้างสักประมาณครึ่งฝ่ามืออ่ะครึ่งฝ่ามือประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเออแล้วแม่ก็ก็เฮ้ยอะไรวะแม่ก็ก็ก้มลงหยิบขึ้นมาดูแล้วแม่ก็ก็ดึงอย่างเงี้ยตึ๊กตึ๊กโอ้โหแบบว่าคือเหนียวมากอ่ะ เหนียวมากแล้วแม่ก็ก็งงอยู่สักพักว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ก็ถึงแบบอ๋ออ๋อ หรือว่านี่คือถุงตั้งครรภ์ นี่คือถุงตั้งครรภ์หรือเปล่าที่มันหลุดออกมาจากร่างกายของเราแล้วอะ แต่คือตอนที่หลุดอะเราก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกเราแค่อาบน้ำเฉยๆมันเป็นสีขาวๆอะค่ะเปียกเปียกน้ำเป็นสีขาวๆเหมือนถุงพลาสติกอะที่เปียกน้ำแล้วแม่ก็ก็ดึงโอ้แบบว่าคือมันเหนียวมากอะเหนียวเหนียวแล้วแม่ก็ก็นึกในใจว่าเออเราคงแท้งสมบูรณ์แล้วล่ะเพราะว่าถุงตั้งครรภ์อะหลุดออกมาด้วย ก็เรียกสามีเรียกอะไรมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จัดการไปแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจภายในตรวจนู่นตรวจนี่เสร็จคุณหมอก็บอกว่าอ่าแม่ก้อยแท้งแล้วแล้วก็เป็นแท้งที่สมบูรณ์เรียบร้อยก็คือไม่ต้องขูดมดลูกและเลือดก็หยุดไหลค่ะ ในการแท้งครั้งนี้ก็เป็นไปตามที่ได้อธิษฐานขอพรกับพระที่บ้านเอาไว้ก็คือว่า ขออย่าให้ลูกปวดท้องขออย่าให้ลูกต้องขูดมดลูกซึ่งก็ได้ทั้งสองอย่างนี้แล้วก็เป็นการแท้งที่สมบูรณ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นการแท้งครั้งที่สี่แล้วกันเนอะคลิปมันยาวเกินไป นะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันในการแท้งครั้งที่สี่เดี๋ยวแค่นี้ขอแต่งหน้าต่อก่อน ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ถึงสักที